บนนี้เลยดีไหมครับบนนี้ดีไหมลูก ไม่ตรงข้างล่างเหรอคะข้างล่างก็ได้ข้างล่าง คุณตาคุณยายคุณปู่คุณย่าขอ เชิญชมนะครับ มีครับมีดนตรีครับ ชุดนี้มีชื่อว่า We Love Thailand
ตัวก็ไทย ใจ ก็ไทย สุขสบายเพื่อนพ้องน้องพี่ รู้รักรู้สามัคคีโชคดีโชคดีที่เป็นคนไทย
How are you? Welcome to Thailand. Ladies and gentlemen, ladies and gentlemen. How do you do? I am very glad. I'm happy to see you. Welcome, welcome to you. What can I do for you? Welcome to Thailand. Welcome to Thailand. Thailand let us like Thai lifestyle, like Thailand. Happy is in your hand. Happy is in your hand. Thailand land of culture, Thai is the everything. Let's go, let's go shopping. Let's go, let's go shopping. You eat, you drink, take it easy.
Tradition ไทยโชว์ Tourist Edition ไทยโชว์ โอ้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  I tell you no many many I tell you no you go to see ลอยกระทงสงกรานต์เทศกาลปีใหม่ พิธีไหลเรือไฟ ไหว้สาเชียงราย เซิ้งบั้งไฟอีสาน งานชักพระภาคใต้ แห่เจ้าแม่ลุยไฟ เมืองใต้ปัตตานี เถิดเทิงอยุธยา แห่ผ้าพระสมุทรเจดีย์วิ่งควายชลบุรี งานช้างเมืองสุรินทร์กินเจเมืองภูเก็ต Tradition ไทยโชว์ I tell you no many many I tell you no you go to see.
มีความทรงจำดีๆมีความสุขที่ใดๆจงบอกใครๆว่านี่คือแผ่นดินนี้แผ่นดินนั้นเป็นตำนานผู้คนมียิ้มเพียงใจจงบอกเขาไปว่านี่คือแผ่นดินไทย บางทีก็เหน็บหนาวบางครั้งก็ปวดร้าว แต่เราไม่ท้อขอยืนสู้เพื่อวันใหม่ วันที่ใกล้มาถึง วันมันสดใสผู้คนรุ่นใหม่แบ่งหัวใจให้แก่กัน ไทยแลนด์ไทยแลนด์ไทยแลนด์ สามัคคีสามัคคีประเทศไทย โอ้ยน่ารักมากลูกน่ารักจริงๆน่ารักมากเดี๋ยวรับช่อดอกไม้ก่อนนะคะโอ้น่ารักมาก
เดี๋ยวนะลูก เดี๋ยวจะเพิ่งไปนะ เดี๋ยวรับรางวัลจากคุณตา ท่านประธาน รับรางวัลจากคุณตาวิเศษรับรางวัลจากคุณตาวิเศษโอ้ยลูก น่ารัก สวยเหมือนคุณยาย แต่ว่าคุณตามาติดนิดๆ ถ่ายรูป เก่งนะเก่งเหมือนคุณตา เดี๋ยว วันนี้หลานมาคงไม่กล้าเล่า คุณตาวันนี้หลานมาคุณตาไม่กล้าเล่านิทาน คุณตา นะ น่ารัก